ครับผมวันนี้ใครที่เคยเจอปัญหาซื้อนกหรือพูดง่ายๆแบ่งนกหน้างานหน้าสนามแล้วแข่งเลยฟังทางนี้ครับ ซื้อนกหน้างานหรือแบ่งนกหน้างานแล้วแข่งเลยเคยไหมครับผมจะเล่า เล่าเรื่องที่ผมประสบปัญหาให้ฟังนะครับอย่าเรียกว่าเป็นปัญหาเอาเป็นว่าเป็นความรู้ก็แล้วกันนะครับ ผม ไปซื้อนกหน้างานคือง่ายๆผมกับเพื่อน ตั้งใจไว้แล้วว่าจะไปซื้อนกของเซียนนกท่านหนึ่ง เพราะว่านัดติดต่อจีบกันไว้แล้วจีบนกไว้แล้วว่าจะซื้อนกของเซียน ชื่อเซียนชื่อดังถ้าเพื่อนๆในยุคเสียงทองต้องเคยได้ยินน้องนัทน้องนัทอัศวินเสียงทองคงจำก็ได้นะครับผมนัดจีบซื้อนกของเขาไว้ตัวหนึ่งแล้วก็มีน้องๆเขตปราจิน เขตอรัญเขตปราจิน คอยดูให้และคอยบอกเสมอว่านกตัวนี้ร้องดีเป็นลูกเก้าห้าผมจำชื่อเดิมของนกไม่ได้ผมจำแต่น้องนัทจันดีได้เพราะว่าสนิทกันแล้ว ซื้อกันในราคา สองหมื่นสามพัน ครับถามว่าซื้อแล้วทำยังไงถึงว่าซื้อนกหน้างานแข่งเลยคืออย่างนี้ครับ คือผมมาตั้งใจไปซื้อผมขี่รถจากตะวันออกภาคตะวันออกไปเลยไปถึงกรุงเทพแล้ววันนั้นมีแข่งที่พอดีก็เลย ในความในความตั้งใจผมนะครับผมตั้งใจว่าผมซื้อนกเสร็จ ผมจะเอานกแข่งสนาม ตรงนั้นทันที เผื่อบางทีผมได้เงินรางวัล สองหมื่น เท่ากับผมจะซื้อนกตัวนี้ไม่แพงใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็คงคิดคิดเหมือนผมนะครับเคยไหมครับแต่ทีนี้ผมขี่รถไปบ้านเขาก่อนเลยไปกับน้องที่ที่อยู่ไอ้ปราจินนั่นแหละครับ ไปเลยไปถึงในในรถผมก็มีนกไปตัวหนึ่งคือตัวเก่งผมเหมือนกันแต่ผมก็อยากได้นกเสียงทองของน้องนัทจันดีตัวนี้ซึ่งเป็นลูกเก้าห้าและลงแข่งทีไร ติดเลขตัวเดียวตลอดที่หนึ่งที่สองที่สามเลาะอยู่อย่างนี้เพราะช่วงนั้นผมค่อนข้างจะชอบนกเสียงทองและ ความพิเศษในความลึกๆของผมผมชอบลูกสายผสมลูกเก้าห้าแบบเนี้ยตอนนั้นจะมีคิ้วแดงนกที่ดุคิ้วแดงนะครับสายเก้าห้า พอซื้อปุ๊บเลยไปเลยก่อนก่อนเวลาจะแข่งนกเนี่ยผมเห็นสนามแล้วรู้ว่าสนามอยู่ตรงนี้ผมก็ไปกันแต่เช้ามืดไปกันสองคนว่ากันสองคนพี่น้องเลยไปกันแต่ก็ไม่ใช่น้องหรอก เลี้ยงนกรุ่นน้องก็เรียกกันพี่น้องเขาก็เรียกผมพี่มั่งอย่างงี้ก็ว่ากันไป ไปถึงบ้านน้องนัทจันดี ตกลงซื้อกันเลยไม่เคยเห็นนก รู้แต่ว่ามันเก่งเชื่อใจกันเพราะว่าคบหากันมานานไม่เคยเห็นวีรกรรมของไอ้นกตัวนี้หรอกชื่ออะไรผมลืมไปแล้วแต่ผมมาตั้งชื่อใหม่ในใช้นามชื่อว่าไอ้ชูวิทย์ตอนนั้นสสชูวิทย์ดังมากผมเลยใช้ชื่อว่าเจ้าชูวิทย์ พอซื้อเสร็จ ก็ไม่ได้เอากรงเขาหรอกครับ เพราะว่าผมเตรียมกรงไปเปลี่ยน เปลี่ยนหน้าบ้านเขาเลย <laughs> เปลี่ยนหน้าบ้านเขาทันทีเลย ซื้อจ่ายเงินเลยจำได้ว่า สองหมื่นสามพัน ถ้าถ้าถ้าไม่ผิด ถ้าผิดก็ต้องขออภัยประมาณเนี้ย สองหมื่นสามพัน เศษมีเปล่าจำไม่ได้ สองหมื่นสามพัน จ่ายตังกันเลย เปลี่ยนเอากรงทาบกัน เอาเอากรงใส่กันเลย พอใส่ปุ๊บนกเขาก็บินเข้ากรงโดยธรรมชาติ เพราะมันเป็นนกแข่ง มันก็ชำนาญเนาะในการถ่ายกรง กรงเขามันแพงอ่ะกรงเขามันดีอ่ะกรงฝังมุกอย่างดี ไม้อย่างดี ไม้ขาวดำอย่างดี ว่ากันเถอะฝังมุกฝังงาอะไรผมก็ไม่รู้หรอก แต่รู้ว่ามันดีกว่ากรงที่ผมมีในชีวิตนี้ก็แล้วกัน พอเปลี่ยนปุ๊บผมก็ให้ตังค์แล้ว ผมก็ เขาก็ไม่ได้มาแข่งหรอก เพราะว่าเขา ติดเรียน แต่ผมอ่ะพอได้นกเจ้าชูวิทย์ผมก็เอาขึ้นในแคปเลยในในในรถเลยปั๊บแล้วผมก็ไปกับน้องผมน่ะไอ้น้องที่ปจินอารันน่ะ ไปสนามทันทีเลยกะในใจ กูจะต้อง แข่งเสียงทองเอาเงินกลับบ้านจะได้ซื้อเท่ากับซื้อนกตัวนี้ไม่แพงในความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้น ปรากฏว่าพอไปถึงสนามปุ๊บ <laughs> ได้เวลาแข่งเตะซื้อตั๋วจองตั๋วทันทีเลยครับเพื่อนๆ จองตั๋วแล้วขึ้นแขวนเลยตัวเดียว เพราะว่าอีกตัวหนึ่งผมมันเป็นพวกสากลไอ้ตัวเก่งผมมันนก ประเภทกติกาสากลผมก็เลยรู้ว่า เอาไปแข่งก็สู้เสียงทองเขาไม่ได้ ผมก็เลยเอาเจ้าชูวิทย์เนี่ย แขวนเลย <laughs> กุมภาพแขวนทันทีเลย ได้ไม่เกินห้าทีกรรมการก็เรียกนกแขวนก็แขวนเลยครับเป่าพอปุ๊บไม่เล่นเลยกรรมการแปดคนเก้าคน ไม่ร้องแม้แต่ดอกเดียว ไม่ร้องโชว์พูดง่ายๆร่วมแข่งเกือบเกือบสองชั่วโมงอะครับ ผมแอบมองมัน <laughs> ไม่ต้องเชียร์ไม่ร้องแม้แต่ดอกเลย ผมยังนั่งมองกับเพื่อนนั่งนั่งมองกับไอ้น้องเลยว่าเฮ้ย มันใช่ตัวเก่งหรือเปล่าวะไอเราก็ไม่ได้ฟังเสียงมันเลยไม่เคยแต่ก่อนมันไม่มีโทรศัพท์ถ่ายรูปถ่ายคลิปถ่ายอะไรกันมากมายนะครับ นอกจากคนมีตังค์ก็ถึงจะเล่นกันแต่ผมไม่มีโทรศัพท์ ตุ่มกดปุ่มกดเงา ก็เลยมองกันมันใช่หรือเปล่าวะเลยให้ไอ้น้องโทรถาม โทรถามไอ้เจ้าของนกว่าไอ้ไอ้นัทน้องนัทจันดีอ่ะว่ามันใช่ตัวเก่งไหมเนี่ยเขาบอกใช่ ก็น้องเขาก็ยืนยันว่าใช่ ไอ้น้องนี่ก็บอกเลยว่า ไม่ร้องสักดอกเลย ผมก็เลยเฮ้ยเสียเงินฟรีแล้วมั้งปรากฏว่าพอหมดการแข่งขันจบเวลาเสียงทองไม่ร้องจริง ๆ ครับเพื่อนๆ ผมก็เลยมันไม่ร้องจะทำยังไงพอถึงเวลาแข่งแข่งสากล ก็หมดไปแล้วไม่ร้องสักดอกเท่ากับลงสมัครสามร้อยในตอนนั้นนะครับ ค่าสมัครตัวสามร้อยไม่ร้องสักดอกเดียว ผมก็เลยเอาไปแขวนราวซ้อม เอาไปแขวนราวซ้อมทิ้งไว้เลย แล้วผมก็เอาเริ่มกติกาสากลผมก็เอาตัวเก่งผมเจ้าสามกอ สามกอนะครับ ขึ้นแขวนแข่ง แข่งประเภท สากล แต่ผมก็ยังในใจก็นึกๆยังแอบมองไอ้เจ้าชูวิทย์ที่ผมเพิ่งซื้อนะครับว่ามันเป็นทำไมทำไมมันไม่ร้องวะคิดในใจกูเสียไปแล้ว สองหมื่นสามพัน ว่างั้น ปรากฏว่าผมแอบมองไปมองมาเหมือนกับว่านกอะครับมันเปลี่ยนกรงอะเพราะผมไปเปลี่ยนกรงมันเดี๋ยวนั้นน่ะ มันก็เลยต้องใช้เวลาปรับสภาพของมันพักหนึ่งพอผมก็ห้อยราวซ้อมเนี่ยโอ้โหคุณพระช่วย ไม่รู้เพลงอะไรต่อเพลงอะไรผมมองไปราวซ้อมยังแอบสะกิดไอ้ไอ้ไอ้น้องเลยว่าเฮ้ยไอ้ห่า เล่นแล้วเว้ยมันเปลี่ยนกรงกระทันหันเปลี่ยนปุ๊บแล้วผมก็ ขี่รถไปแข่งเลยอะครับเปลี่ยนปุ๊บโอ้ยสนามมันไม่ห่างกันไกลกับบ้านเขาอะกรุงเทพเต็มที่โลนึงได้มั้งรถติดๆหน่อยๆเอาแค่เนี้ย พอไปอยู่ราวซ้อมเหมือนกับว่านกอะมันเก่งอยู่แล้วแต่ว่ามันมาเปลี่ยนกรง ก็เลยผมแอบมองไปที่ราวแขวนซ้อมโอ้โหเล่นระเบิดเถิดเทิงทั้งลิกทั้งเปิดเพลงแม่บท โอ้โหผมนึกเสียดายไอ้ห่าเอ้ยเรานี่แม่งใจร้อนรีบนะแต่ก็ทำไงได้ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ คิดเลยครับว่าอยู่ๆเดี๋ยวไปหน้างาน ไปเปลี่ยนกรงกระทันหันกรงที่มันไม่เคยใส่นี่ยาเชียวนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างที่ว่านี่ถ้าเป็นกรงที่มันเคยใส่ประจำแข่งปุ๊บใส่กรงพักไปไปถึงสนามใส่กรงเล็กที่มันเคยแข่งเคยอยู่ประจำอย่างนี้ไม่น่ามีปัญหาครับแต่นี่นกก็ไม่เคยเห็นรถผมมันก็ไม่เคยขึ้นกรงใบที่ผมเตรียมไปนกเจ้าชูวิทย์มันก็ไม่รู้จัก คือเปลี่ยนปุ๊บคุมผ้าขึ้นรถมาถึงสนามแข่งมันยังไม่รู้ห่วงผมอยู่ไหนเลยครับเป็นอันว่าวันนั้น กินแห้วครับปรากฏ เวลาถึงช่วง แข่งไอ้สากล ของผมตัวนั้นก็ฝนตกฝนตกโอ้โหเล่นน้ำฝนมันกันเลยมันพยาค่าเลยครับวันนั้นเท่ากับ ขี่รถไปเอานกอย่างเดียวรางวัลอะไรไม่ได้ครับผมงั้นฝากมาบอก เอฟ ซี นะครับว่า อย่าซื้อนกแล้วเปลี่ยนกรงทันทีนะครับยังไงซะเอากรงเขายืมแข่งก่อนผมไม่ได้เอากรงเขาไปยืมแข่งผมเอากรงผมไปใส่และเพื่อแข่งไงเพราะเขาไม่ได้ตามมาด้วยไงนึกออกไหมยังไงฝากถึงน้องนัทจันดีอัศวินเสียงทองในยุคนั้นว่า พี่ชายคนนี้ยังคิดถึงเสมอครับ ฝากสวัสดีเพื่อน เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่ารวมทั้ง เอฟ ซี ที่กำลังจะกดติดตามในวันนี้ด้วยนะครับยังไง ยังไงเชื่อว่า ถ้าคลิปนี้เทคนิคนี้มันไม่ดีพอก็ กดดูแล้วก็กดดูแล้วก็เลื่อนผ่านนะครับอย่าไปซีเรียสอะไรมากแล้วผมจะกลับมาเทคนิคใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ